สวัสดีครับ ผมเต้ยพงศกรเมตตาริกานนท์นะครับ รายการฉันจะไปอนุสาวรีย์วันนี้นะครับ เราจะไปกันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนกันครับ ที่นี่ผลิตบุคลากรสำคัญให้กับประเทศไทยอย่างมากมายเลยครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐแห่งแรกของประเทศไทยเลยนะครับ ที่เปิดสอนหลักสูตรทางด้านการเกษตร โดยมีบุคคลทั้ง 3 ท่านเป็นผู้วางรากฐานการเกษตร และการศึกษาด้านเกษตรศาสตร์ของประเทศไทยครับ ตอนนี้พี่โบรอเราอยู่ที่อนุสาวรีย์สามบูรพาจารย์ ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กันแล้วครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ โบอยู่ที่หน้าสถาบันเกษตราธิการ ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ และที่หน้าอาคารนะคะ มีอนุสาวรีย์ของผู้ร่วมก่อตั้งและวางรากฐานของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ประดิษฐานอยู่ค่ะ ลักษณะเป็นรูปปั้นเหมือนจริง หล่อด้วยโลหะผสม ยืนบนฐานทรงสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ ทั้ง3อนุสาวรีย์จะยืนกันคนละแท่นค่ะ ตรงกลางหลวงสุวรรณวาจกกสิกิจ ทองดีเรสานนท์มือซ้ายถือหมวก ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2511 หลวงสุวรรณวาจกกสิกิจ เป็นผู้ริเริ่มทางการเกษตรหลาย ๆ ด้านค่ะ เช่น จัดให้มีวันเกษตรแห่งชาติ ริเริ่มให้มีการเลี้ยงไก่เป็นการค้า และสนับสนุนให้ประชาชนบริโภคไข่ ดังคำขวัญของท่านว่า กินไข่วันละฟอง ไม่ต้องไปหาหมอ ส่งเสริมให้ประชาชนเลี้ยงโคนม ทดลองเลี้ยงโคนมและผลิตนมสดที่เรียกว่า นมเกษตร พัฒนาข้าวโพดขึ้น และใช้ชื่อท่านเป็นชื่อพันธุ์คือ ข้าวโพดพันธุ์สุวรรณหนึ่ง ด้านซ้ายมือทางด้านทิศตะวันออก พระช่วงเกษตรศิลปการ ช่วงโลจายะ มือซ้ายถือตำราเกษตรกรรมแผนใหม่ มองตรงมาเบื้องหน้า ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2538 พระช่วงเกษตรศิลปการ เป็นแรงสำคัญที่ต่อสู้ให้การศึกษาทางเกษตรของไทย ให้ก้าวหน้าแบบสากล และยังมีผลงานอื่นๆ เช่น ออกพระราชบัญญัติควบคุมต้นสัก สร้างป่าสงวน ก่อตั้งบริษัทฝ้ายไทยเพื่อตรึงราคาฝ้ายให้เกษตรกร และด้านขวามือทางทิศตะวันตกเป็นรูปปั้นของหลวงอิงคศรีกสิการ อินทรีจันทรสถิต มือซ้ายถือหมวก ใบหน้ามองเยื้องมาทางด้านขวา ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2438 หลวงอิงคศรีกสิการได้ริเริ่มให้มีการประชุมทางวิชาการเกษตรประจำปีในวันสถาปนามหาวิทยาลัย ส่งเสริมให้มีการจัดตั้งยุวกสิกร นำพันธุ์พืชจากต่างประเทศมาเผยแพร่หลากหลายชนิด แล้ววันนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผ่านประวัติของสามบูรพาจารย์กันค่ะ และตอนนี้นะคะโบก็อยู่กับดร.จงรัก วัชรินทร์รัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่าน โบอยากทราบประวัติความเป็นมาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และสามบูรพาจารย์ค่ะ
ก็เราได้รับการสถาปนาตั้งแต่ปี 2486 ก่อนที่จะเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรามีวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก่อน แล้วพอ 2486 ก็สถาปนาเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ และเรื่องฉายาสามเสือเกษตรอะค่ะ ใครเป็นผู้ตั้งและมีที่มายังไงอะคะ
สามเสือเกษตรก็เกิดจากเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีซึ่งเป็นรัฐมนตรีนะครับก็ได้เห็นว่ามีอาจารย์ที่โดดเด่นด้านการเกษตรอยู่3ท่านก็คือหลวงสุวรรณบรรจบกสิกิจหลวงอิงคศรีกสิการและก็คุณพระช่วงเกษตรศิลปการเนี่ยทั้ง3ท่านเนี่ยเป็นอาจารย์ที่สอนการเกษตรสมัยใหม่ให้กับวิทยาลัยการเกษตรก่อนหน้านั้นแล้วก็กลายมาเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และทั้ง3ท่านก็จะมีความเกี่ยวข้องกับโรงเรียนฝึกหัดครูประถมกสิกรรมหลายๆแห่งที่เป็นรากเหง้าของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วหลายท่านเช่นหลวงสุวรรณบรรจบกสิกก็กลายเป็นอธิการบดีแล้วเช่นเดียวกันหลวงอิงคศรีกสิการก็เป็นอธิการบดีขณะที่คุณพระช่วงนี้ท่านอยู่ที่แม่โจ้เป็นหลักแต่ว่าหลังจากนั้นท่านก็มาเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นทั้ง3ท่านก็จะมีบทบาทกับการเกษตรสมัยใหม่ของประเทศไทย ในปัจจุบันมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นมหาวิทยาลัยที่นำร่องแห่งหนึ่งในการสอน non-degree สำหรับคนในวัยทำงานเรียนเป็นโมดูลคือเรียนเป็นชุดวิชาเรียนแล้วตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำสามารถเป็นผู้ประกอบการได้เอาไปปฏิบัติได้
ค่ะ และปัจจุบันนี้นะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีอยู่กี่วิทยาเขตคะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีหนึ่งเดียวก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยมีที่ตั้งสำนักงานใหญ่ที่บางเขนที่กรุงเทพ แล้วก็มีวิทยาเขตหลักอยู่3วิทยาเขตวิทยาเขตที่1ก็คือกำแพงแสน วิทยาเขตที่2คือวิทยาเขตศรีราชา วิทยาเขตที่3ก็คือวิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครและมีอีกแห่งหนึ่งเป็นโครงการจัดตั้งยังไม่ถือว่าเป็นวิทยาเขตอยู่ที่โครงการจัดตั้งวิทยาเขตสุพรรณบุรี
และจะไปทางภาคเหนือบ้างไหมคะ ยังเห็นขาดภาคเหนืออยู่
จริงๆเรามีสถานีวิจัยมากกว่า 25 แห่งสถานีวิจัยกระจายตั้งแต่เหนือจนถึงจดใต้รู้จักไร่สุวรรณไหมไร่สุวรรณก็คือหนึ่งในสถานี
เพิ่งทานข้าวโพดมา
นั่นแหละฉะนั้นพูดง่ายๆมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นอกจากวิทยาเขตแล้วก็สามารถมีสถานีวิจัยที่ครอบคลุมพื้นที่ทั้งประเทศได้อย่างสมบูรณ์แบบ
วันนี้โบต้องขอบคุณดร.จงรักมากๆเลยนะคะ และก็ทราบมาว่านะคะ ในมหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ท่านผู้ชมนะคะก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่าแวะซื้อผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่ KU Avenue เลยค่ะ และนี่ค่ะ The Premium at KU ร้านที่รวมสินค้าพรีเมียมของมอเกษตรไว้ มาก็แวะมาดูกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะ นอกจากจะได้ทราบเรื่องสามบูรพาจารย์ ผู้เป็นคนวางรากฐานของเกษตรแผนใหม่ และการศึกษาด้านการเกษตรให้เจริญก้าวหน้าจนถึงปัจจุบัน วันนี้โบยังได้ของดีๆจากมอเกษตรกลับบ้านด้วยค่ะ ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่โบมาก ๆ เลยนะครับ สินค้าแต่ละอย่างของที่นี่ดูพรีเมียมสมชื่อจริง ๆ เลยครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สมกับเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้วิจัย และสร้างนวัตกรรมระดับประเทศจริง ๆ เลยครับ ส่วนครั้งหน้านะครับ เราจะพาไปกันที่อนุสาวรีย์แห่งไหนมาติดตามกันได้ที่ฉันจะไปอนุสาวรีย์ทาง YouTube และ Facebook iwillgotomonument ช่องนี้เลยนะครับ ดูแล้วชอบกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยครับ จะกดไลค์หรือคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราด้วยยิ่งดีเลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์